ถอดรหัสน้ำท่วมครั้งใหญ่ในพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างเกิดจากอะไร วันนี้ 29 พฤศจิกายน 67 อาจารย์ชวริตจันทรรัตน์ผู้เชี่ยวชาญด้านน้ำจากทีมกรุ๊ปได้บอกกับผมเอาไว้นะครับ มาจาก 3 สาเหตุครับ ส่วนแรกก็คือพายุไซโคลน ซึ่งอยู่แถวอินเดียได้มีการดึงเอาความชื้นจากบริเวณทะเลอ่าวไทยขึ้นมาครับ รวมถึงมีหย่อมความกดอากาศต่ำแถวแถวประเทศมาเลเซีย ก็กำลังพัดผ่านขึ้นมาพื้นที่ภาคใต้ของไทย รวมถึงอีกหนึ่งปัจจัยครับ นั่นก็คืออากาศเย็นจากจีนได้แผ่ลงมาปกคลุมพื้นที่ภาคเหนือกับอีสาน เริ่มสัมผัสความเย็นได้แล้ว แต่ปัญหาอีกด้านหนึ่งก็คือ ไปดึงเอาความชื้นจากทะเลจีนใต้ให้เข้ามาถึงอ่าวไทยเช่นเดียวกันนะครับ แล้วจาก 3 ปัจจัยนี้ครับ จึงทำให้อ่าวไทยแล้วก็ภาคใต้ของไทยนั้น ต้องเจอกับเมฆขนาดใหญ่ แล้วก็มีฝนตกลงมาอย่างมาก โดยเฉพาะช่วงวันที่ 26 27 แล้วก็ 28 ที่ผ่านมา ปรากฏว่ามีฝนตกรวมกัน 3 วันมากกว่า 1,000 มิลลิเมตรเลยนะครับ แล้วทีนี้ครับจากมวลน้ำณปัจจุบันที่ถูกท่วมหลักๆอยู่ คือในพื้นที่จังหวัดยะลา นราธิวาส ปัตตานี แล้วก็มีสงขลาบางส่วน ปรากฏว่าช่วงปลายสัปดาห์นี้คือ 30 พฤศจิกายนถึง 1 ธันวาคม จะยังมีฝนตกลงมาอยู่นะครับ แม้จะตกน้อยลง แต่ฝนที่ตกลงมานั้นก็จะทำให้พื้นที่ที่ถูกน้ำท่วม น้ำก็จะไม่ลดลง แล้วยังมีโอกาสน้ำจะท่วมเพิ่มสูงขึ้นด้วย ไล่ไปดูทีละจังหวัดเริ่มต้นจากยะลาก่อนนะครับ ระดับน้ำของยะลาตอนนี้จะเริ่มทรงๆตัวครับ แล้วไปลดลงประมาณวันที่ 2 ธันวาคม 67 แต่ปัญหาก็คือมวลน้ำจากยะลาก่อนจะไประบายออกสู่อ่าวไทย ผ่านแม่น้ำปัตตานี ต้องมาผ่านที่ปัตตานีก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องท่านไหน โดยเฉพาะที่อยู่ริมสองฝั่งของแม่น้ำปัตตานี เตรียมตัวรองรับมวลน้ำให้ดีๆครับ ท่านอาจจะมีการขนของขึ้นที่สูงอยู่แล้ว อาจจะต้องขนของขึ้นที่สูงมากกว่าเดิมก็ได้ครับ ถัดมาก็คือนราธิวาสนะครับ แล้วนราธิวาสเนี่ย 13 อำเภอปรากฏว่าเจอน้ำท่วมทุกอำเภอ เช่นเดียวกับปัตตานีที่เจอน้ำท่วมไป 12 อำเภอ ระดับน้ำก็อาจจะเพิ่มสูงขึ้นอีก จากฝนที่ยังคงตกลงมาในช่วงสุดสัปดาห์ ขยับมาที่สงขลาบ้างนะครับ สงขลาแม้ด้านหนึ่งจะมีคลองระบายน้ำสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นคลองลอหนึ่งรวมไปถึงคลองอู่ตะเภาซึ่งผ่านตัวเมืองหาดใหญ่ ปรากฏว่าตอนนี้ก็แทบจะเรียกได้ว่าปริมปริมตลิ่งแล้วนะครับ เพราะเหลือห่างจากตลิ่งเพียงแค่ 20 เซนติเมตรเท่านั้น แล้ววิธีการสังเกตก็คือหากระดับน้ำที่ท่วมอยู่ในอำเภอสะเดานั้นทรงตัวและเริ่มปรับลดลง นั่นแสดงว่ามวลน้ำจากอำเภอสะเดากำลังไหลเข้าไปที่ตัวเมืองหาดใหญ่ ระดับน้ำที่หาดใหญ่ก็น่าจะเพิ่มสูงขึ้นมาครับ เพราะฉะนั้นเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดนะครับ แล้วก็ส่งกำลังใจ ช่วยพ่อแม่พี่น้องพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างในช่วงสุดสัปดาห์นี้แล้วต่อเนื่องไปจนถึงต้นเดือนธันวาคมด้วย เนื่องจากณเวลานี้เองเป็นช่วงไฮซีซั่นนะครับ นักท่องเที่ยวกำลังเดินทางเข้ามาจองที่พัก เดินทางเข้ามาท่องเที่ยว แต่มาเกิดเหตุการณ์น้ำท่วม เดี๋ยวจับตาดูให้ดีครับ เกี่ยวกับมาตรการในการช่วยเหลือเยียวยาฟื้นฟูจากทางรัฐบาล เพราะว่าล่าสุดนี้ครับทางรัฐมนตรีช่วยกลาโหม รัฐมนตรีมหาดไทย รัฐมนตรีช่วยมหาดไทย ต่างก็ลงพื้นที่ไปให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยอย่างเต็มที่นะครับ